ณ วัดไทยแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ มีเสียงนกร้องท่ามกลางต้นโพ ปิกาจูตัวน้อยที่เราคุ้นเคย ปรากฏตัวท่ามกลางแสงแดดยามเช้า แต่วันนี้เขาดูพิเศษกว่าเคย เพราะปิกาจูมาในชุดไทยสีทองอาราม ลายปักละเอียด สวมผ้าไทยพาดบ่า น่ารักไม่เหมือนใคร ชาวบ้านที่เดินผ่านต่างแปลกใจ ยิ้มให้กับความน่ารักของปิกาจูขณะเดินถือดอกไม้ธูปเทียนเข้าสู่พระอุโบสถ เขาก้มศีรษะเบาๆ แสดงความเคารพแบบไทยๆ ก่อนเดินวนเวียนรอบพระประธานด้วยความสงบนิ่ง ทุกคนต่างหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป แต่ก็รักษาความเงียบ เพราะไม่อยากรบกวนบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ ปิกาจูยืนอยู่ใต้แสงพระอาทิตย์ที่ลอดผ่านช่องหน้าต่างกระจกสี รอยยิ้มและสายตาใสซื่อของเขาทำให้วัดดูสดใสขึ้นอย่างประหลาด ในวัดไทยแห่งนี้ ความน่ารักของปิกาจูในชุดไทยกลายเป็นความประทับใจที่ทุกคนพูดถึงไปอีกนาน